ทำอะไรคะรำอะไรคะเนี่ย รำอะไรคะ รำอะไรคะ
ใช่ค่ะ
พูดภาษาไทยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้อยู่ เป็นคนไทยหรือคนเวียดนามคะ
อ๋อก็พูดภาษาไทยได้ค่ะ
พูดว่าอะไรคะ
แต่ภาษาเวียดนาม
อ๋อเหรอคะ พูดว่ายังไงคะภาษาเวียดนามนับหนึ่งถึงสิบได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่า ลองนับดูสิคะ
Một hai ba bốn năm sáu bảy tám chín mười.
เก่งมากเลยค่ะ ใครสอนคะเนี่ย
หนูไปเรียนมาค่ะ
อ๋อ เรียนที่ไหนคะ
เรียนภาษาเวียด หนูอยู่หนูเป็นคนเวียดนามอยู่แล้วหนูก็เลยไปเรียนภาษาไทย
เหรอคะ ตอนนี้อายุกี่ขวบคะ ห้าค่ะ ทำไมพูดเบาจังเลยคะภาษาเวียดนามเนี่ย
ค่ะอันนี้ภาษา
อาไหนรำให้ดูหน่อยสิคะ
รำอยู่บนห้อง
รำพัดให้ดูหน่อยสิคะ
อยู่บนห้อง
กับ